Tornado.
สวัสดีครับผมทุกคนเจอกันอีกแล้วผมนกจากช่อง Nokranger ครับ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่ 5 ของลีกนี้แล้วนะ ตั้งแต่เปิดมา เนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาแนะนำบิวครับ เนื่องจากบิวเริ่มจะลงตัวละ พอจะรู้แล้วว่าเราต้อง เพิ่มอะไรยังไง เพิ่ม damage ตรงไหนแล้วมันจะแรงขึ้นเยอะมาก เพิ่ม Defense Layer ยังไงให้มันถึกมากๆประมาณนั้นครับ สำหรับคลิปนี้อย่างแรกผมคิดว่า ผู้เล่น Deadeye ทุกคนที่เล่น Deadeye ถือธนู หรือแม้จะถือหอกก็ตามครับ ผมคิดว่าน่าจะประสบปัญหาเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องของมานาครับ มานาไม่พอใช้ต้องปั๊มขวดใช่ปะ ผมมีสิ่งหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคน ของดีมากๆ ลองใช้แล้ว work มากๆ ได้ทั้งวิ่ง map ได้ทั้งตีบอส ทุกคนอาจจะคิดว่ามันคือ เอ้ยก็ mana on kill นี่หว่าใช่เปล่าไม่ใช่ครับ สิ่งนั้นก็คือ Leech Mana ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ Leech 7.79% ของ Physical Damage as Mana แต่ทีนี้ประเด็นก็คือ ในกรณีที่เราใช้ Lightning Arrow มันก็จะถูกแปลง กี่เปอร์เซ็นต์ ถูกแปลงไปทั้งหมด มันบอกเท่าไหร่ 40% ของ Physical Damage ถูกแปลงไปเป็น Lightning Damage มันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่มันยังคงเป็น Physical Damage อยู่ มันก็ยังพอดูดบ้าง ดูดได้บ้าง แต่ทีนี้ประเด็นก็คือ เราจะทำให้ทุก skill ที่มันเป็น Elemental เนี่ย ดูดด้วยครับ เราก็จะมาอัพเจ้าตัว node นี้ครับผม Keystone ที่ชื่อว่า Walker of the Wild ครับ ของดีมากครับผม Mana Leech Recover based on Elemental Damage Type แทน Physical Damage ครับ นอกจากนี้ครับผม mechanic ของการ leech หรือการดูดเลือดหรือดูด mana เนี่ย มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับการ regen ครับ เพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปครับ แต่ณ patch ปัจจุบัน Light of the Abyssal ครับ มีจิวที่ชื่อว่าHeart of the Well Diamond ครับ ตัวนี้มันมี mod ทำให้ Leech เนี่ย การดูดเนี่ย เด้งขึ้นมาเลยครับ max สุด 14%ครับผม เอ้ย 15% max สุด 15%แต่ของผมเนี่ย 14% เรียกว่าของดีมาก มันทำให้เล่นได้แบบดีมากขึ้น แทบจะไม่ต้องปั๊มเลยนะ แม้จะลงบอสหรือว่าลง map แล้วผมก็ไม่ใช้ on kill ในจิวด้วย เพราะว่า leech มันเพียงพอแล้ว แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไอตัว Leech Life เนี่ย มันยัง bug อยู่นะ ที่ผมเข้าใจว่ามันยัง bug อยู่เนี่ย เพราะว่าผมลองเอาไป test กับหลาย ๆ skill แล้วที่มันเป็น pure physical แม้กระทั่ง skill ของหอกก็ตามที่หอกจิ้มจิ้มธรรมดาเนี่ย เลือดมันก็ไม่เด้งครับ ไม่มั่นใจว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร หรือผมอาจจะเข้าใจผิดไปเองว่ามัน bug ก็ได้ อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ขอให้จงรู้ไว้ว่าตอนนี้เนี่ยดูดเลือดมันไม่ขึ้น ประมาณนั้นครับ แล้วก็อีก node หนึ่งที่มันจะช่วยถ้าในกรณีคุณเจิมสร้อยนะครับ แต่ว่ามันเจิมตอนนี้มันยังแพงอยู่ครับผม มันใช้สีส้มแล้วก็สีขาวแล้วก็สีดำอ่ะ20% of leech is instant ครับ ดีเหมือนกัน ยิ่งเปอร์เซ็นต์มันเยอะเปอร์เซ็นต์ตอนดูดแล้วมันขึ้นเลยอ่ะ มันก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นครับ ของดีครับ แล้วในจิว Heart of the Well เนี่ย ยิ่งถ้าใครเล่นสายหลบเนี่ย ผมว่า mod ที่มันจะได้เนี่ย มันมีค่อนข้างเยอะนะ คุณดูดิ อีก mod หนึ่งที่ผมเลือกมาใช้ก็ Evasion Rating from Equip Body Armor ครับ ยิ่งเสื้อเราหลบเยอะเท่าไหร่ครับ ไอ้ mod ตัวนี้ก็จะทำงานได้ผลมากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็ไอตัว Leech is Instant เนี่ย เป็น mod unique ของ Jewel Heart of the Well ด้วยนะ ราคาถูกมาก ตอนผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาตั้งแต่วันแรก ๆ เลยนะ ผมซื้อมาแค่ประมาณ 3C 3C 2C ประมาณนั้นครับ เออ ราคาถูกครับตอนนี้ไม่มั่นใจว่าราคาไปประมาณไหนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ sustain ในส่วนของ mana แล้วก็เลือดนะแต่เลือดยังคง bug อยู่ เราเข้าใจตรงกันครับ อย่างแรกเรามาดูในส่วนของสกิล สกิลที่เราเลือกใช้ก็จะมี Lightning Arrow Lightning Rod ครับ แล้วก็มี Tornado Shot Herald of Thunder Barrage Wind Dancer แล้วก็ Roar Mount อันนี้สัตว์ขี่ มันก็ช่วยในเรื่องของการฟาร์ม map เนี่ย เยอะมากๆฟาร์ม map นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ติดแบบ motion slow อ่ะ เหมือนถ้าเรายิงแบบเนี้ยเห็นปะมันแบบไม่ติดเลย แล้วเราดูถ้าเราแบบ ยิงแบบธรรมดาตอนลงไก่เห็นไหมครับ มันจะ slow นิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่บนไก่เนี่ย เห็นปะมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้เลยครับ นี่คือข้อดีของมันครับผม แม้จะใช้สปิริตเยอะ แต่ว่าผมมองว่าคุ้มครับ ในส่วนของ Roar Mount นะ Jewel support ที่ใส่เนี่ยก็จะมีBrutus Brain Minion Mastery ส่วน Elemental Army เนี่ย เหมือนว่าพอเราใส่Brutus Brain เข้าไปแล้วเนี่ยคิวนี้จะไม่มีผล เพราะฉะนั้นก็เอาออกก็ได้ครับ แต่ว่าในตอนแรกถ้าใครยังไม่ได้ใส่Brutus Brain เนี่ย ก็ใส่ตัว Meat Shield เข้าไปครับ เออ ประมาณนั้นครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิล damage ก่อน ก็จะมี Lightning Arrow นะครับ อย่างแรก Rapid Attack อันนี้ผมเรียงมาเลยนะ เรียงตามมาเลยว่าช่วงแรกๆ ตั้งแต่วิ่ง Act มา เราใส่ประมาณไหน เดี๋ยวผมจะทำ macro แยกไว้ให้ด้วย รอดูรายละเอียดใต้คลิปครับ Rapid Attack Elemental Armament Charge Shot แล้วก็ Deliberation ครับ แล้วก็ Raketa Flow จริงๆ เนี่ย ถ้าไม่มี Raketa Flow เนี่ย ได้ไหมได้ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้แทนครับ Stoicism ตัวนี้ใส่ตัวนี้แทนได้ ก็จะเพิ่ม damage เหมือนกันครับ เออ ประมาณนั้นครับผม ก็นี่ผมใส่ Raketa Flow ทีนี้ระหว่างใส่ Raketa Flow กับไม่ใส่เนี่ย passive มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับผม แต่ในเวอร์ชันนี้ผมจะอัปเดตในส่วนของการใส่ Raketa Flow ไปนะ ประมาณนั้นครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำ tree แยกไว้ให้ว่าใส่กับไม่ใส่เนี่ย อัพยังไง อย่างที่2 skill ที่ 2 ครับ Lightning Rod ครับผม Lightning Rod เป็น skill ไว้ใช้สำหรับ combo burst boss ครับผม เรียงมาก็จะมี Multi Shot Elemental Armament Concentrate Area Deliberation แล้วก็ Stoicism จริงๆเนี่ย เวลาเรา burst boss นะครับ แล้ว Lightning Arrow เนี่ย ถ้าเราใส่ support ที่ชื่อว่า Chain นะครับ นี่ตัวนี้ ใส่ไปแทน Deliberation เนี่ยครับ มันจะ burst boss ได้ไวมากๆครับผม ถึงแม้ว่า damage มันจะน้อยก็ตาม แต่เวลามันชิ่งกันเนี่ย แล้วเรา combo กันเนี่ยครับ มันจะแรงมากๆครับผม แป๊บเดียวเลยครับผม บอสเลือดแบบเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ ประมาณนั้นครับผม อันนี้เป็น combo เวลาเรา burst boss นะ ต่อไปก็จะเป็น Tornado Shot ครับผม ก็เป็นหนึ่งใน skill combo ที่เราจะเอาไว้ burst boss ครับ เราก็จะใช้แบบนี้ครับ กดตัว T วาง Tornado Shot แล้วก็กดคลิกขวา Lightning Rod นี่ยิงลงไปครับ แล้วก็ยิง Lightning Arrow แบบนี้ครับ เนี่ย แล้วถ้าบอสมันอยู่ในวงเนี่ยครับ ก็คือแบบเลือดไหลเป็นน้ำครับผม ประมาณนั้น อันนี้เป็นส่วนของการ combo burst boss ครับ ก็ลองไปฝึกใช้กันได้ เวลาเล่นในจอยเนี่ยอาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันเล็งเป้ายากใช่ไหมครับ มันเล็งพื้นที่แบบพื้นที่ที่จะลงอ่ะไม่ได้ แต่ว่าพอมันเป็นในเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ย เราสามารถเลือกลงได้เลยว่าเราจะวาง skill ตรงไหน แบบนี้ครับ แล้วก็ยิงเข้าพายุแบบเนี้ย วางวางวางปุ๊บยิง แล้วก็ยิงเข้าพายุ ประมาณนั้นครับ support ที่ใส่ของ Tornado Shot ก็จะมี Prolonged Duration ก็จะ skill นานขึ้น Over Abundance ก็เพิ่มจำนวนครับEfficiency ก็จะลด cost ลด cost แล้วก็ Culling Strike ครับCulling Strike ต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของ Herald of Thunder ก็จะมี Blind ครับ Blind เนี่ยมันเหมาะสำหรับเอามาเล่นของสายหลบ เราเล่นเป็นหลบล้วนอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น Blind ผมมองว่าก็ดี เพราะว่าเวลาโดนมอนตีเนี่ย เราเล่นสายหลบล้วนอยู่แล้ว มอนลดแม่น มันก็จะตีเราโดนน้อยลงถูกไหมครับ ประมาณนั้น แล้วก็จะมี Elemental Focus Culling Strike แล้วก็ Living Lightning ตัวนี้จริงๆเรียกว่าเอามาทำสวยงามครับ เพราะว่ามันมีเหมือนแบบลูกไฟฟ้าๆเนี่ย วิ่งตามเราตลอดเวลามันติด Herald of Thunder ครับ ในส่วนของ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแต่ว่ารู้สึกว่ามันสวยดี ผมก็เลยใส่เข้ามาครับ จริงๆมันเจาะแค่ 3 ก็พอแล้ว ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Barrage ครับ Barrage ก็คือเวลาเรากดเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวน projectile ที่เรายิงออกไปครับ ตรงตัวแค่นั้นเลย อาจจะใช้แบบนี้แล้วก็ยิง ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกัน แล้วก็ Wind Dancer Wind Dancer ก็จะเป็นเพิ่มหลบครับผม เพิ่มมอหลบต่อ stage มี 3 stage ก็เพิ่มคูณไปครับ เราก็จะใส่ Mem ใส่ Blind แล้วก็ใส่ Cannibalism ก็เป็น on kill on kill เวลาฆ่ามันได้รีเลือดอะไรแบบนี้ครับ เออ เพราะว่า leech มันใช้งานไม่ได้เนาะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ on kill เข้ามาแทนเข้ามาช่วยครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับแก้ในตอนไหน รออยู่เหมือนกัน คือลีกที่แล้วเนี่ยมันใช้ได้ เออลีกที่แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่ามันใช้ได้ เพราะว่าผมลองละ แต่พอลีกนี้ผมลองเอา skill เดิมไปใช้หรือแบบหลายๆ skill ไปใช้แม่งใช้ไม่ได้เฉยเลยครับงงมาก ในส่วนของ Ice Tip Arrow เนี่ยจริงๆใช้ก็ได้ไม่ใช้อะไร ผมไม่ค่อยเห็นความจำเป็นเท่าไหร่ เออ คือตอนใช้มันก็แบบเหมือนมีโอกาสทำให้มอนติด freeze อะเออ แต่ว่าพอรู้สึกว่าพอ damage เราเริ่มเยอะขึ้นอะผมก็เลยคิดว่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ ส่วนถ้าจะใช้ support ที่ใช้ก็จะมี Rapid Attack Elemental Armament แล้วก็ Culling Strike ครับ ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ Support Skill ครับ ทีนี้เรามาดูของสวมใส่ครับผม อย่างแรกเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราควรดูเลยจะเป็นในส่วนของธนู แล้วก็ซองธนูครับ Mod ที่เราจะเลือกใช้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสั้นๆแยกแปะไว้ให้นิดนึง เวลาเราจะไปค้นหาในเว็บ trade ครับ Imprefix ของธนูเนี่ยจะต้องเป็น Bow Attack Fire and Additional Arrow ครับ ต้องเป็น Imprefix แบบนี้เท่านั้นครับผม ส่วน mod ต่อไปมันจะอยู่ใน mod suffix ครับ ชื่อว่า Bow Attack Fire and Additional Arrow ครับผม นั่นหมายความว่าถ้าเรามี 2 mod นี้ครับผม ตอนเรายิงเนี่ย มันจะยิง 3 ดอกครับ ยิง 3 ดอก damage ก็เยอะขึ้นครับ แต่ที่เห็นผมยิง 4 ดอกแบบนี้ครับผม เพราะว่าผมมาอัพในส่วนของ passive ครับ นี่มันจะเพิ่มจำนวน projectile อีกหนึ่งครับ เป็น 4 ดอกครับผม ประมาณนี้ ทีนี้พอเรามี ยิง 3 ดอกละ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ ถ้าคุณอยากได้ดูดมานา ก็เอาก็ได้ครับ แล้วก็ สิ่งต่อไปที่ควรดูก็คือในส่วนของ DPS ครับ ก็คือเอา DPS ที่สูงที่สุดและคุ้มที่สุด อย่างแรกที่เราควรมีก็จะเป็น Flat Physical ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Flat Lightning ประมาณนั้นครับ แต่เห็นของผมเนี่ยมันเป็นไฟ damage ก็เรียกว่าเอามาใช้ก่อน ราคามันไม่ได้แพงมากก็เลยเอามาใช้ก่อน แต่ถ้าจะเน้นจริงๆทำสุดจริงๆ ก็เน้นไปที่ Physical Damage กับ Lightning Damage ครับ แล้วก็ขอ DPS สูงๆเลยครับ Filter DPS สูงๆไปเลย แต่ต้องมี mod ยิง 3 ดอกก่อนนะ ประมาณนั้นครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ซองธนู ซองธนูเนี่ยผมเห็นเขาใช้อยู่ 2 ซอง ใช้ซองอยู่ 2 แบบ ในกรณีที่ไม่ได้เล่นสาย cri นะครับ อีกแบบหนึ่งเขาน่าจะใช้ประมาณ มันชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ นี่นี่นี่เจอละ โวเลน กับพลาม ชื่อมันต่างกันนิดนึง อันนึงเนี่ยมันบอกว่า increase arrow speed ครับ อีกอันนึงเป็น increase attack speed ครับผม mod ที่เราจะใช้เนี่ย mod สุดเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น lightning damage แล้วก็ damage with bow skill projectile speed attack speed แล้วก็ projectile skill บวก2ประมาณนั้น แต่ ถามว่าในช่วงเริ่มต้นเวลาเราหาเนี่ยครับ ในช่วงเริ่มต้นเวลาเราหาเนี่ย ก็หาในส่วนของแฟตเยอะๆ ก็พอแล้ว แฟตเยอะๆ bow skill อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ attack speed mod ประมาณนี้ แต่ถ้าจะเอาซองให้ครบจริงๆเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไปก็จะมี Flat Lightning bow skill projectile speed attack speed แล้วก็ projectile skill บวก2ประมาณนั้นครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของธนูแล้วก็ซองธนูที่เราควรเน้นให้กับมันครับ ทีนี้ ในส่วนของ ของสวมใส่ Defense Layer ครับ ผมเนี่ยเล่นหลบล้วนเลยครับ แต่ที่เห็นมี Energy Shield นิดนึงเนี่ยมันมาจากสร้อยครับ ก็หลบล้วน หลักๆเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นหลบบวกเลือด เพราะว่ามันไม่สามารถเล่น ในส่วนของ CI ได้ แล้วผมคิดว่าน่าจะไม่เล่น CI ด้วย เพราะมองว่าเราไม่ได้เล่น Energy Shield เลยเล่น CI ไม่น่าจะเหมาะครับ มี Energy Shield แค่31 โดนโบ๊ะเดียวน่าจะหายไปเลยครับผม ก็ หลบล้วน ทีนี้ mod ที่อยู่ใน Defense Layer เนี่ย สิ่งที่ควรมีอีก mod หนึ่งก็คือ Gain Deflection Rating Mod นี้ควรมีอยู่ในทุกชิ้นของของสวมใส่ นี่คือ mod ตัวนี้ครับ เห็นปะอันนี้ 71 อันนี้ก็ 71 ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งมันเป็น prevent ครับ damage prevent by deflection เนี่ย มันมีอยู่ทุกชิ้นเหมือนกัน แต่ถ้ามีทั้ง gain deflection rating กับ prevent deflection เนี่ย มันก็จะแพง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างแรกที่เราควรทำก็ทำในส่วนของ gain deflection rating ก่อนก็ได้ ให้มันเปอร์เซ็นต์พอๆกันครับ ยิ่งหลบเราเยอะ โอกาสที่จะติด deflect เนี่ย มันก็เยอะตามขึ้นมาด้วยครับ ประมาณนั้นครับ เนี่ยเห็นปะ 75% 76%ครับ แล้วก็ สร้อยเนี่ยผมยังไม่ได้ทำแต่ plan ที่จะทำเนี่ย ก็จะมี evasion rating แล้วก็ spirit projectile บวก3แล้วก็ global defense ครับ ว่าหลักๆ เราจะเน้นแค่ประมาณนี้ ส่วน stat อย่างอื่นเนี่ย เราสามารถมาแก้ที่หลังได้ ยิ่งเราเพิ่มพวก stat อะไรเข้าไปเนี่ย ราคาสร้อยมันก็จะยิ่งมูลมากขึ้นถูกปะ ประมาณนั้นครับ ส่วนเข็มขัดก็ทั่วไปเข็มขัดเลือดบวกกับ 3 กันธาตุแหวนก็แหวน flat physical บวกกับดูดเลือด อันนี้คือประมาณว่าผมทำเตรียมไว้ก่อน รอเพื่อที่จะเปลี่ยนแน่นะรอที่แบบเผื่อมันแก้ bug ดูดเลือดอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของของสวมใส่ แล้วก็มี charm charm ก็มี charm กัน stun กัน freeze แล้วก็ chaos ประมาณนั้นครับในส่วนของ passive tree เนี่ย อาจจะเห็นว่าผมเนี่ย อัพแปลกๆนิดนึง เพราะว่า ผมไม่ได้อัพในส่วนของพวก penetrate resist เลยเห็นปะ เนี่ยไม่อัพเลย ตรงนี้ผมก็ไม่อัพ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมใส่ในส่วนของตัว Raketa Flow ผมเข้าใจว่า Penetrate กับ Raketa Flow เนี่ย มันไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ ซึ่งผมอ่ะไปลองกดใน PoB มาละ ตอนเราอัพ Penetrate กับตอนไม่อัพ Penetrate เนี่ย damage มันไม่ได้เพิ่มจริงๆ ผมก็เลยคิดว่าถ้า damage มันไม่ได้เพิ่มจากการกด PoB แล้วนะ ผมก็เลยเอา point พวกนี้ไปอัพทางตรงนี้แทนครับ เพิ่ม More Max Lightning ก็เพิ่ม damage เหมือนกันครับ แล้วก็ได้ช่องจิวใส่มาช่องหนึ่ง ประมาณนั้นครับ ก็อันนี้ แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกัน ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า เฮ้ย Penetrate มันสามารถทำงานร่วมกันกับตัว Raketa ได้ มันก็ ดีเหมือนกัน เราก็จะยิงได้แรงมากขึ้น สำหรับใครที่ไม่รู้ครับ ตัว support ตัวนี้ครับผม Raketa Flow เนี่ย มันทำงาน เข้าใจแบบง่ายๆก็คือ มอนมีกันธาตุเท่าไหร่ครับผม จะ shift กลับด้านครับ เช่นมอนมีกันธาตุ 75 มันก็จะกลายเป็นลบ 75 ครับ นี่คือความสามารถของมันครับผม และผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าใน mod map เนี่ย มี effect mod บอกว่า monster บวก all element resist เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับ monster ก็จะกันธาตุเยอะมากขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรครับ เราก็จะยิง monster ได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ประมาณนั้นครับ ในส่วนของ Raketa Flow นะ แต่เสียดายตรงที่แม่งใส่ได้แค่เม็ดเดียว ถ้าใส่ได้หลายเม็ดนี่จะแจ๋วมาก ตอนนี้ราคากำลัง moon ด้วยครับ ตอนแรกวันแรกๆประมาณ4 DY ปะ3-4 DY ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 15-16 DY ละ ราคากำลังขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ในส่วนของสกิล Raketa Flow ครับ ทีนี้ หลักๆก็จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ค่อยอัพ node damage เลย มีแบบนิดๆหน่อยๆ ในส่วนของ node damage ครับ แล้วผมจะอัพ node หลบเนี่ยเยอะมาก ตอนแรกอัพตรงนี้ด้วย แต่ทีนี้เปลี่ยนใจครับ พอเราได้ ไอ้ From Nothing ตรงนี้มา ผมก็เลยเอามาอัพตรงนี้แทนครับ ได้หลบเยอะกว่า มันได้หลบเยอะกว่าครับ ก็เลยมาเอาตรงนี้ Node ที่น่าสนใจ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้ prevent บวก 6% of damage from defect ก็เพิ่มมาเลยครับ 6% อันนี้ก็ gain defect rating ตรงนี้ ของพวก companion ครับ ตรงนี้ มี companion อยู่ใกล้ๆเพิ่ม defense defense ก็จะเป็น รวมหมดเลยนะครับ armor evasion energy shield อันนี้จะเป็นในส่วนของ defense หมดเลยผมชอบตัวถึกๆ ส่วน damage เนี่ยเรามาทำเพิ่มได้ทีหลังถูกไหม เราก็เลยเลือกที่จะทำตัวถึกๆไว้ครับ ถึกๆ จะได้ตายยากๆอันนี้ก็ defect กับ evasion ก็ประมาณนี้ในส่วนของ passive tree ครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกมาก ทีนี้เดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของ ถ้าเราไม่มี Raketa 4 เราจะอัพยังไง เราจะเอาตรงนี้ออกครับ เอาตรงนี้ออกหมดเลย ตรงนี้ออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ มาอัพ passive ตรงนี้ครับ อัพยาวตรงนี้มาเลย ตรงนี้อัพแค่ขอบนะ แล้วก็วงข้างในเนี่ยเราอัพแค่ตัวนี้อย่างเดียวครับ Force of Nature ครับ อัพแค่ตัวนี้เลย เออ ตัวนี้อัพยาวมาเลยปึ๊บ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 แล้วขึ้นมาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ถ้ามี skill point ไอ้ skill passive tree เนี่ย point passive tree เหลือเพียงพอนะครับ ก็มาอัพจิวตรงนี้เพิ่มเติมครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ ในส่วนของ Build Deadeye เนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าใกล้จะลงตัวละของผมเองนะครับ คิดว่าถ้าจะเปลี่ยนของเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็คงจะเป็นในส่วนของเสื้อ ให้หลบมันเยอะมากกว่านี้ สัก2,000 2,200อะไรแบบนี้ครับ เออ ให้หลบมันเยอะมากกว่านี้อีกสักหน่อย แล้วก็ ค่อยเริ่มทำ build Deadeye Spell ครับ เออ skill ที่จะใช้เนี่ย จริง ๆ วางแผนไว้แต่แรกแล้วแหละ ตั้งแต่วันแรกๆแล้ว ก็คือ Arc ครับผม เพราะว่ามันปรับใหม่เป็น Projectile ซึ่งน่าเล่นมาก แต่ทีนี้เนี่ย ในช่วงเริ่มต้นลีกเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราไปเล่น Arc ตั้งแต่เริ่มเนี่ย มันอาจจะ ฟาร์ม currency เนี่ยได้ค่อนข้างช้า ก็เลยยังไม่เล่นตั้งแต่แรก เราก็เลยเลือก build ตาม meta ครับ ประมาณนั้นครับผมในส่วนของ Deadeye ครับ ก็คิดว่าคลิปนี้ จะพอเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนบ้างครับ เออ สำหรับใคร ที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้ครับ เออผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับผม คิดว่าคลิปนี้น่าจะประมาณ นี้ครับ เออไม่น่ามีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมละ สำหรับใครที่ผ่านทางเข้ามาดูครับผม แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยในการทำคลิปถัดไปครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บายครับผม เจอกันคลิปถัดไปครับ บายครับ